รัฐบาลอเมริกามีการช้อนซื้อหุ้นตัวไหนบ้าง และมีตัวไหนที่นิยมในตลาดอเมริกาวันนี้มาติดตามกันค่ะ สวัสดีค่ะ ก่อนที่จะไปดูเนื้อหากันนะคะ ฝากทุกคนกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่อง Profit Pioneer ยู เอส Stock ของเราด้วยนะคะ วันนี้นะคะเราก็จะไปดูกันว่ารัฐบาลของอเมริกาเนี่ยเขาช้อนซื้อหุ้นตัวไหนไปบ้างนะคะ แล้วก็มีตัวไหนที่น่าสนใจบ้าง ถ้าเราลองไปดูกันที่ Congress Stock Trade นะคะ ตอนนี้นะคะ ไม่ว่าจะเป็น Democrat นะคะ หรือว่า Republican เนี่ย ตรงนี้ในเดือนล่าสุดก็คือเดือนพฤษภาคมปี สองพันยี่สิบห้า นะคะ เขาก็จะมีข้อมูลบอกมาว่าจะมีอยู่ แปดสิบเก้า คนนะคะที่ซื้อแล้วก็มีอยู่ สิบ คนที่ขาย ซึ่งหนึ่งในนั้นนะคะ หนึ่งคนที่มีการซื้อ volume ที่เยอะเพิ่งซื้อไปล่าสุดและซื้อหุ้นชั้นนำนะคะ หนึ่งในนั้นก็คือคุณมาจอรี่เทเลอร์ค่ะ ถ้าเราลองไปดูข้อมูลนะคะของคุณมาจอรี่เราก็สามารถพิมพ์เข้าไปดูได้นะคะ ว่าคุณมาจอรี่เทเลอร์เนี่ยตอนนี้นะคะมีการซื้อหรือว่าขายหุ้นอะไรบ้าง ซึ่งถ้าเราดูจากเว็บไซต์แล้วเนี่ยเราจะเห็นได้เลยว่าคุณมาจอรี่เนี่ยไม่ได้มีการขายหุ้นเลยนะคะ ซื้ออย่างเดียวเลยเห็นว่าเป็นสีเขียวเรื่อยๆเนี่ยและปัจจุบันเนี่ยในเดือนพฤษภาคมปี สองพันยี่สิบห้า นะคะ ก็มีการซื้อทั้งหมด แปดสิบสอง ครั้งค่ะ ซื้ออย่างเดียวเลยเป็นแท่งเขียวยาวแบบนี้นะคะ และถ้าเราไปดูว่าเขาซื้อหุ้นตัวไหนมาบ้างเนี่ย United Health นะคะ เพิ่งซื้อมาเลยนะคะ ซื้ออยู่ที่ราคา สองร้อยเก้าสิบเอ็ด ดอลลาร์นะคะ ซึ่งราคาปัจจุบันอยู่ที่ สองร้อยเก้าสิบแปด เนาะ แล้วก็จะมีหลาย ๆ ตัวเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเช่นตัว ยู เอส Treasury Bill นะคะ หรือว่าตัว Morgan Stanley นะคะ Meta นะคะ Meta Platform Meta เนี่ยก็จะเห็นได้เลยว่าคุณมาจอรี่เนี่ยมีการเก็บสะสมนะคะ ซื้อค่อนข้างหลายครั้งนะคะ ตอนนี้ก็ยังถืออยู่ และก็จะมีทั้งตัว Netflix นะคะ Nvidia นะคะต่างๆ แล้วก็ Alphabet ด้วย และจากข้อมูลของคุณมาจอรี่ทั้งหมดนะคะ ที่เราดูว่าเขาซื้อตัวไหนไปบ้าง วันนี้ออมก็จะนำสองตัวหลักๆ ที่มี volume ที่เยอะเป็นหุ้นชั้นนำแล้วก็คนนิยมและคนสนใจมานะคะ ซึ่ง สอง ตัวนั้นนะคะ ในวันนี้ที่นำมาก็คือตัว Meta กับ ยู เอ็น เอช ค่ะ ซึ่งสำหรับตอนนี้นะคะก็ยังมีข่าวด้วยนะคะ ซึ่งสำหรับตอนนี้นะคะก็มีข่าวนะคะว่าซักเกอร์เบิร์กนะคะและลักกี้เนี่ยนะคะมีการจับมือสร้างเทคโนโลยีสนามรบร่วมกัน ซึ่งทั้งคุณมาร์คซักเกอร์เบิร์กแล้วก็คุณลักกี้นะคะเขาร่วมพัฒนาโครงการที่ชื่อว่า Eagle Eye นะคะ ซึ่งเป็นอุปกรณ์สวมใส่ใช้ เอ ไอ บวก เอ อาร์ และบวกเซ็นเซอร์เข้าไปค่ะสำหรับรายละเอียดความร่วมมือของเขานะคะ ก็จะมี Mixed Reality Gear นะคะสำหรับทหารในสนามรบ และมีการเชื่อมต่อระบบ Anduril นะคะ การควบคุมแบบเรียลไทม์และการเปลี่ยนทหารเป็นนักรบแบบเทคโนโลยีค่ะ ซึ่งถ้าเรามามองบริบททางการเมืองของทั้งสองท่านนี้นะคะสำหรับมาร์คซักเกอร์เบิร์กเนี่ยก็คือจะมีความใกล้ชิดกับรัฐบาลของทรัมป์มีการเปลี่ยนนโยบาย Content Moderation นะคะ และยังมีการซื้อบ้านนะคะในวอชิงตันมูลค่าถึง ยี่สิบสามพันล้านดอลลาร์สหรัฐนะคะ และสำหรับคุณลักกี้กันบ้างนะคะ เขาเป็นอดีตผู้ร่วมก่อตั้ง Oculus นะคะ และสนับสนุนทรัมป์อย่างเปิดเผยด้วย และนี่ก็เป็นบริบททางการเมืองของทั้งสองท่าน ซึ่งเดี๋ยวเราจะไปดูกราฟของทั้งสองตัวกันนะคะ ซึ่งตัวแรกที่ออมจะพาไปดูก็คือตัว Meta ค่ะสำหรับ Meta ตอนนี้นะคะ ถ้าเราลองไปดู Time Frame ที่ใหญ่ก่อนเนาะก็คือ Time Frame Week นะคะ ตอนนี้ Week เนี่ยเป็นเลขห้าของ Pattern สี่เก้าขาขึ้น และมีเงินทุนไหลเข้าด้วยนะคะ เป็นไหลเข้าที่เหนือเส้นศูนย์คือเส้นสีเหลืองตรงนี้รายใหญ่ก็สะสมเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ แบบนี้นะคะใน Time Frame Week ก็คือเป็นโอกาสนะคะ และถ้าเราไปดูกันที่ Time Frame Day กันบ้าง ตอนนี้นะคะ ก็เป็นขาขึ้นนะคะ มีแรงซื้อมากกว่าแรงขายนะคะ เป็นขาขึ้นอย่างชัดเจนนะคะ ริบบิ้นอ้วนๆ และเป็นเลขสามขาขึ้นค่ะอ่าแต่ว่าเงินทุนนะคะยังไหลออกอยู่ แต่ว่ายังไหลออกอยู่บริเวณโซนที่แข็งแกร่งก็คืออยู่เหนือเส้นเส้นศูนย์นะคะ แต่ว่าให้สังเกตตรงนี้ว่าเงินทุนไหลออกบางๆ แล้วตรงนี้มีโอกาสเปลี่ยนเป็นไหลเข้า และรายใหญ่นะคะ ก็มีสะสมอยู่ที่บริเวณ ยี่สิบ กว่าๆนะคะ อันนี้ก็ถือว่าเป็นแนวโน้มที่ค่อนข้างโอเคเลยนะคะ รอถ้าเป็นเงินทุนไหลเข้าเนี่ยก็จะมีโอกาสไปต่อได้นะคะสำหรับตัว Meta ซึ่งถ้าเรามาดูภาพรวมของอุตสาหกรรมนะคะ พันธมิตรใหม่นะคะ อย่าง Meta OpenAI Palantir นะคะ ก็ได้จับมือกับกลาโหม และ เอ ไอ เพื่อความเป็นผู้นำเนี่ย Meta ได้มีการผลักดันความเป็นผู้นำของอเมริกา และในเรื่องของทุนภาคเอกชนนะคะ เขาไม่ใช้ภาษีประชาชนนะคะ และลดงบของทหารด้วย และถ้าเรามาดูในส่วนของสถานะการเงินของ Anduril นะคะ ตัวนี้เนี่ยเขามีการระดมทุนในเดือนสิงหาคมปี สองพันยี่สิบสี่ อยู่ที่ หนึ่งจุดห้า พันล้านดอลลาร์สหรัฐนะคะ โดยแพลตฟอร์มวิเคราะห์ข้อมูลสนามรบด้วย เอ ไอ นะคะ และเตรียมระดมเงินเพิ่มรอบถัดไปนะคะ อีก สองจุดห้า พันล้านดอลลาร์สหรัฐค่ะ และในตอนนี้นะคะ Meta มีการประกาศจ่ายเงินปันผลรายไตรมาสไปนะคะ ซึ่งปันผลเนี่ยอยู่ที่ ศูนย์จุดห้าสองห้า ดอลลาร์ต่อหุ้นนะคะ และในวันที่ สิบหก มิถุนายนที่จะถึงนี้นะคะ มีการกำหนดรายชื่อผู้ถือหุ้นด้วย และ ยี่สิบหก มิถุนายนเป็นวันจ่ายปันผลค่ะ อันนี้เราก็ต้องติดตามต่อไปนะคะ ว่าปันผลรายไตรมาสออกนะคะ แล้วก็การจ่ายปันผลเนี่ยจะมีผลอะไรต่อกราฟหรือเปล่านะคะสำหรับตัวที่สองที่เราจะมาวิเคราะห์กันในวันนี้นะคะ ก็คือตัว ยู เอ็น เอช ค่ะ ยู เอ็น เอช นะคะ หรือว่า United Health ตัวนี้นะคะ ถ้าเรามองจากแค่กราฟอย่างเดียวเนี่ยเราก็จะเห็นได้เลยว่ากราฟเนี่ยค่อนข้างที่จะไม่สวยมากๆนะคะ เพราะว่าอะไร ถ้าเราไปดูกันที่ Time Frame Week ก่อนเลยนะคะ ก็คือตั้งแต่ที่เขานะคะมีเกี่ยวกับเรื่องอ่าสงครามภาษีต่างๆเนี่ยตัวนี้ลงค่อนข้างที่จะแรงมากๆ เห็นไหมคะว่าเขาเนี่ยเป็นแท่งแดงเนี่ยลงมายาวต่อเนื่องกันถึง เจ็ด แท่งในแท่ง week นะคะ เฉพาะ week เนาะซึ่งตรงนี้นะคะก็ถือว่าเป็นสัญญาณที่เป็นขาลงนะคะเขาลงมาค่อนข้างที่จะแรงมากๆ รายใหญ่หายไปหมด แล้วก็เงินทุนไหลออกอย่างต่อเนื่องนะคะ และยิ่งถ้าเราไปดูใน Time Frame Day นะคะ ตอนนี้เป็นเป็นริบบิ้นสีฟ้าอ้วนๆอย่างชัดเจนเลย ซึ่งถ้าเป็นริบบิ้นสีฟ้าอ้วนเนี่ยแปลว่ามีพลังงานในขาลงอ่ะค่อนข้างเยอะนะคะ ตอนนี้อาจจะเป็นการ rebound มาได้บ้างนะคะ ตามเงินทุนนะคะ มีเงินทุนเข้า แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยเงินทุนก็ยังอยู่ในโซนที่อ่อนแออยู่นะคะ ก็ rebound มาจนถึงเส้นขอบล่างของ rainbow แล้วนะคะ แต่ว่าไม่ได้มีรายใหญ่ตรงนี้เราก็ไม่รู้ว่าเขาจะมีพลังงานที่จะทำให้มันสามารถกลับขึ้นไปได้มากน้อยแค่ไหนนะคะ แต่ถ้าดูแค่กราฟเนี่ยก็ถือว่ายังไม่ใช่จุดที่สวยนะคะ ที่เราจะไปเก็บนะคะ เพราะว่าเขาก็ยังเป็นขาลงอยู่เนาะสำหรับ ยู เอ็น เอช ซึ่ง ยู เอ็น เอช นะคะ หรือว่า United Health Group เนี่ยนะคะเขาฟื้นตัวเล็กน้อย แต่ว่าก็ยังแย่กว่าตลาดอยู่นะคะ ก็คือเราต้องดู Index เป็นหลักนะคะ Index ตอนนี้เริ่มดีขึ้น แต่ว่าถ้าตัวหุ้นที่เราเลือกมาเนี่ยอ่ามันไม่แข็งแกร่งเท่ากับ Index เนี่ยเราก็อาจจะลองติดตามไปก่อนนะคะ อาจจะยังไม่ได้มีการเข้าซื้อใดๆเนาะซึ่งราคาล่าสุดของ ยู เอ็น เอช นะคะอยู่ที่ สองร้อยเก้าสิบแปดจุดหนึ่งเจ็ด ดอลลาร์นะคะ บวกมา ศูนย์จุดศูนย์สองเปอร์เซ็นต์และเดือนที่ผ่านมานะคะ ยู เอ็น เอช เนี่ยร่วงมาถึงลบ ยี่สิบเจ็ดจุดห้าห้าเปอร์เซ็นต์นะคะ และสำหรับ Medical Sector นะคะ ก็ร่วงมาถึงลบ สามจุดสี่หนึ่งเปอร์เซ็นต์ด้วย แต่ขณะเดียวกันนะคะ เอส แอนด์ พี ห้าร้อย เนี่ยก็บวกมา หกจุดหกเก้าเปอร์เซ็นต์ค่ะ เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็สามารถรู้ได้เลยนะคะว่า ยู เอ็น เอช เนี่ยก็ยังแย่กว่าตลาดอยู่ค่ะ ถ้าเรามาดูในส่วนของรายได้นะคะ แล้วก็แนวโน้มกำไรของ ยู เอ็น เอช ในไตรมาสหน้านะคะ ก็คือกำไรคาดว่าจะอยู่ที่ ห้าจุดสี่เจ็ด ดอลลาร์ต่อหุ้นนะคะ และสำหรับรายได้นะคะ ก็คาดว่าจะอยู่ที่ หนึ่งร้อยสิบสองจุดหนึ่งสี่ พันล้านดอลลาร์นะคะ ซึ่งถ้าเรามาดูของภาพรวมทั้งปี สองพันยี่สิบห้า เนี่ยก็คาดว่าจะกำไรนะคะจะอยู่ที่ ยี่สิบสามจุดสามแปด ดอลลาร์นะคะ ก็คือลบ สิบห้าจุดสี่เจ็ดเปอร์เซ็นต์ส่วนรายได้คาดการณ์เนี่ยอยู่ที่ สี่ร้อยห้าสิบเอ็ดจุดแปด พันล้านดอลลาร์ บวกมา สิบสองจุดแปดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ค่ะ ซึ่งปัญหาหลักๆของ United Health หรือว่า ยู เอ็น เอช เนี่ยที่ทำให้ราคาหุ้นมีการร่วงลงมานะคะ ก็คืออยู่ที่นี่เลยนะคะ หนึ่ง การสอบสวนฉ้อโกงของ Medicare นะคะ เรื่องที่สองเป็นเรื่องของ ซี อี โอ ลาออกนะคะ ก็คือ Andrew เนี่ยค่ะมีการลาออก และ สาม หุ้นร่วงนะคะ เลยทำให้มีการร่วงของหุ้นถึงลบ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ตั้งแต่ต้นปีมานะคะ และในส่วนของ พี อี เนี่ยต่ำด้วยนะคะ สิบสอง เท่านะคะ วี เอส ยี่สิบห้า เท่า ซึ่งทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะ พื้นฐานการเงินยังแข็งแกร่งนะคะ นักวิเคราะห์มองตลาด overreact นะคะ ตรงนี้งบการเงินจะยังแข็งแรงนะคะ แต่ว่าเราเนี่ยก็ต้องดูกราฟเป็นหลักด้วยเหมือนกันนะคะ ว่ากราฟเนี่ยถึงจุดซื้อแล้วหรือยังนะคะ เราก็ค่อยไปวิเคราะห์ต่ออีกทีหนึ่งค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับ สอง หุ้นที่นิยมในตลาดอเมริกา ถ้าพี่ๆถ้าเพื่อนๆนักลงทุนอยากให้ออมวิเคราะห์หุ้นตัวไหนนะคะ ก็พิมพ์ที่ช่องคอมเมนต์ได้เลยค่ะสำหรับวันนี้ออมต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย